ให้พวกเราแจ้งเหตุขึ้นมาอ่า พอเราเพิ่งมา launch ใหม่เมื่อสักสองวันที่แล้วจริงแล้วมีคนเข้ามาเป็นหมื่นเลยนะแต่ว่ามันเกิด traffic ล่ม ตอนนี้ก็มีคนแจ้งมาทั้งหมดโอ้ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด สี่พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เรื่องเห็นไหมทั้งหมดแล้วนะ มีรับรอรับเรื่องสามพันสามร้อยรับไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เสร็จสิ้นหกสิบเจ็ดก็คือในช่วงเนี้ยที่เรายังไม่ได้เข้ามาทำงานเนี่ยก็มีเขตที่เขาตื่นตัวเขาก็มารับเรื่องของแต่ละเขตมาละมีอยู่หกเขตแล้วก็ไปดำเนินการแก้ไข อันนี้คือการเทคโนโลยีมาแจ้งเหตุปัญหาเส้นเลือดฝอยในกรุงเทพนะ ก็ไม่มีปัญหาหลายเรื่องนะแล้วก็มีทั้ง ปัญหาทั้งหมดปัญหาน้ำท่วมจราจร ทางเท้าความปลอดภัยขยะเออแน่อื่นๆก็จะมีคนที่อธิบายออกมา
โอเคครับเดี๋ยวค้างไว้สักนิดนึงครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังสักหัวข้อหนึ่งครับ ไฟแล้วไม่คืบหน้าเลยจนตอนนี้ต้องซื้อไฟโซล่ามาติดเองแล้วค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นคนมารับเรื่องไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแจ้งคือทางเขตบางเขตยังไม่เข้าใจระบบนี้ไงเขาเลยยังไม่ทำการฝึกอบรมให้เขาแต่บางคนเขาทำแล้วก็จะเห็นว่ามีรับเรื่องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเอาลองลองดูเขตไหนดีครับเราลองเล่นดูยัง อ่านะก็จะเห็นภาพเนี่ยอันนี้คือปัญหาของเราที่มันจะแตกต่างเรื่องนี้มันจะเข้ามาสู่ระบบมันจะหนีไปไหนไม่ได้